เรากลับมากันอีกครั้งกับที่ Animate Cafe นะแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจมานะคะมาเจอเพื่อนนะคะผม <laughs> เรามาในชุดของแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะกักคุเซ
private private นะฮะ
กักคุเซ
มันไม่ใช่
กักคุเซกักคุรันกักคุรัน
เรามากับไมกี้นะคะลินโดมากับไมกี้นะทำไมถึงเพราะลินโดอีกเพราะว่า ไม่เขายังไม่ได้ขอเลยเธอ วันนี้เราเป็นนาง ที่เราซื้อไปนะเว้ยมันจะแบบเห็นไหมวะ เราสั่งไปแล้วนะคะเป็นอะไรนะฮันมะกับทาเคมิจิครับผมแล้วเราก็ได้ สุ่มสองใบนะฮะเดี๋ยวเรา มาเปิดกัน เริ่มเปิดแผ่นสุ่มกันเลยเอาแผ่นบนแผ่นล่าง
เมื่อกี้สลับแล้วอ่ะ
อ่ะฮะ
จำไม่ได้
จะเอาอันไหนล่ะ
หยิบก่อน
หนึ่งสอง
ดูคนคอสไมกี้ด้วย
คนไมกี้นะเรามากับไมกี้นะคะทุกคนนางได้
ไม่ร้อง
ก็เพอไม่ซื้อไมกี้ไง ซื้อฮันมาไงเออเอ้ยเฮ้ยแผ่นรองมาแล้วนะแผ่นรองแก้วมาแล้วนะคะทุกคน ใช่ไหมไม่เก็บครับ
ใช่ ใช่
มาฮะเดี๋ยวจะลองชิมของทาเคมิจิก่อนนะเป็นน้ำแอปเปิลนะ กินแอปเปิลกับโซดาและมีเชอร์รี่ก็ไม่เข้าใจนะ แอปเปิลโซดากับเชอร์รี่ครับผม เชอร์รี่น่าจะเป็นเชอร์รี่เชื่อมธรรมดานั่นแหละ ไม่หรอกนะอันนี้นะเป็นอะไรนะเป็นโคลาใช่ไหมฮันมะครับผมจริงๆอ่ะมันต้องเป็นรูป
โคล่า
หัวใจ แต่เขาบอกว่าหมดครับ เราก็เลยได้ช็อกโกแลตชิพมา มีวุ้นด้วยอ่ะไม่รู้วุ้นอะไร น่าจะเป็นแบบว่าโคลาวุ้นอ่ะเหมือนเบียร์วุ้น อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ก่อนเขาเดินไปแล้ว ทำหน้าที่ตากล้องซะดีเหลือเกิน
เฮ้ยทุกคนมีคนคอสเพลย์มาด้วย
คือมีน้องมาบอกไงไลน์ว่าพี่โบอยู่นี่
อ้าวเหรอ รู้ด้วยพี่เป็นพี่โบโอ้สวัสดีนะคะ ทุกคนนี่อันนี้น้องอะไรคะ
หลิวค่ะ
น้องหลิวกับ
ยูค่ะ
น้องยูนะเฮ้ยแท็กรูปพี่มาเลยนะแท็กมาเลยนะพี่ดีใจอ่ะดีใจจังเลยอ่ะได้เจอคนคอด้วยอ่ะนี่ไม่กี่คุงไม่กี่คุงไงล่ะ
ไม ไมกี้ที่อยากได้มิซึยะกลับบ้านแต่สุ่มได้ไมกี้ค่ะ
จริงเหรอ
ไมกี้สองใบติดแล้ว
พี่มิสยาสอง ใครวะทาเคมิจิสอง คาสึโทระสาม
โอ้โห
จะร้องไห้
อยากได้จิฟูยุ
อยากได้จิฟูยุเหมือนกันไม่ออก
ใช่อยากได้จิฟูยุเหมือนกัน
ทุกคนจิฟูยุปัญหายากมากเลยด้วย
ของแรดูของแร
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
เหงา
โคตรโคตรเลยโคตรเลย บ่นได้ไหมจิฟูยุออกยาก
แสงไม่เข้า
ถ่ายแล้วนี่มานี่มานี่ แล้วนึงนะพี่ถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม น่ารักค่ะ อ่ะอีกรูปปะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ยูสู้ๆน้องเป็นกำลังใจให้อย่าลืมไปทำบุญนะ
เฮ้ยนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์อยู่เหรอ
น้องมาบอกได้ไหม
เฮ้ยสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน เขินเลย สุดยอดสุดยอด
เมื่อวานหนูก็เพิ่งไปส่องไลฟ์พี่โบ
สวยทะลุแมส เขินเลย
แบบว่า
เขินน้ำมูกไหลเนี่ย
แบบว่าไอเราก็หันมองพี่ตลอดเวลาพี่ก็แบบกำลังกินอยู่ <laughs> กำลังถ่ายวิดีโออยู่แล้วก็ไม่กล้าเข้ามา
เอาเหรอ อ๋อ เฮ้ยทักได้ทักได้ทุกคนใครเจอพี่ทักได้หมดเลยนะ พี่แบบ ดีใจมากเลยอ่ะที่ได้เจอน้องหลิวกับน้อง
อยู่
อยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ไว้เจอกัน
มากค่ะ
ะ
อีกนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากเลย
พี่ยูไปทำบุญได้ไหมคะจิวยูจะได้ออก
เออต้องไปทำบุญกรวดน้ำแล้วอ่ะ
ต้อง
ไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องเก้าวัดไหม
เก้า อยากได้จริงรู้เลยอ่ะ
ครับผม พี่โบไปแล้วนะคะ เขินว่าขอบคุณน้องนะคะขอบคุณน้องๆที่มาบอกพี่นะคะผมพี่ก็แบบ
ขอบคุณคนถ่ายด้วย
ขอบคุณคนถ่ายด้วย
ต้องขอบคุณคนถ่ายด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอถ่ายด้วยดิ
ต้องขอบคุณคนถ่ายด้วย
มาถ่ายให้โบ
เดี๋ยวนะถึงไหนแล้วว่าถึงไหนแล้วพี่โบจะไปกินข้าวเลยค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณน้องนะคะผมชื่ออะไรครับผมถ้ามืออะไรอะไรอะไรก็ได้
เฮ้ยมา แคปให้หน่อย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  แคปให้หน่อย
แคปแล้วพิมพ์บอกด้วยแคปแล้วพิมพ์บอกด้วย
แคปแล้วกดหนึ่งแคปแล้วกดหนึ่ง แคปให้หน่อยแคปให้หน่อย
แคปหน่อยแคปแคปยังแคปแล้วกดละ
แคปแล้วส่งมาด้วย ยังอีกยังอีก ยังอีกยังอีก
เร็ว
เย้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหถ่ายเองก็จบแล้วป่ะ โทรศัพท์ไลฟ์อยู่ไง